สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ มายามตุ้มกบเลยครับเนี่ย ใส่ตุ่มให้น้องสา น้อง สาเป็นสาพางทางน้ำผ่านครับเป็นห้อง ห้องลงไปพุ่นละพุ่นลงไปพุ่น โอ้ยเนี่ยเป็นหลังเห็นงูแล้วโอ้ เป็นแต่สั่งเดี๋ยว เห็นแต่งูอยู่ในตุ่ม หามัน หลังนี้ บ่มีหยังครับ หลังแรกหลังแรก หลังแรกผ่านไปครับ โอ้หลังนั้นไปสิเปียวงูออกบ่บาน โอ้คือสั่งแล้วงู งูอีหยังเนาะ อืม งูอีหยังน้อยเนาะ ก็หมุนข้างล่างที่เรา บ่ออกที่ปัน อืม ไป ลงน้ำไปพุ่นโอ้ นี่สมาสู่น้ำข้นไปพุ่นเออ สองหลังแล้วบ่มานครับหาหลังไว้ตุ่มครบ อันนี้ก็มิดอิ่มซิม อืม บอกที่กบหมุนออกได้หรืออีหยังหมุน มึงพี่น้องเบิ่ง เบิ่งงานออกมาแนวนี่เลย โอ้ อีหยังเข้าไปวะ อืม ดูท่านี่เลย โอ้ยตะนายใช่วะ เดี๋ยวห้อยหมุนออกเลย โอ้ ตายตาย ปลาเข็งก็เหลือสองตัว ตัวง่าปีนออกมา กบบ่พี่น้องนั่นนี่ อืม มามาอีกน้องครับบัด น้องนี่สิมีตุ่มปลาซิวนำ โอ้กบกับบ่เขาคือเขาพี่น้องเลย เบิ่งอีกหลังหนึ่งอยู่ฟังกันครับ มาพยายามเบิ่งเอาปลาซิวบัดครับ โอ้ยจริงยกบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย กบบ่หมานอีดีปลาซิวเบิ่งที่ล่ะ เอ้ยหนักตึงๆเลยครับ โอนโยนเนาะ เดี๋ยว เหมือนกัน ไปเติมส่วนเลยพี่น้องมึงที่ละ เดี๋ยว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 ผม เดี๋ยวผมเทลงในถังให้เบิ่งครับ มึงที่ละพี่น้องอุ่นโยนลงมึงเดียว ช่วงนี้ตายเดี๋ยวจะใส่ตุ่มกบ เดี๋ยวปลาเป็นออกก่อนครับ เอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งขนาดอันเดียวได้อีกอันหนึงเด้อเบิ่งเด้อ เดี๋ยวผมจะไปยามอีกอันหนึงอยู่ครับ ช่วงนี้จะใส่ตุ่มกบเบิดบัด มาเบิ่งตุ่มกบฝั่งนี้ครับป่านโอ้ฝั่งนี้ก็บ่มีหยัง เบิ่งกบ บ่มีเข้าเลย สาหน้าผมก็สิบ่มีกบว่ะเบิ่งตุ่มปลาซิวบัด ก็เป็นมิดๆครับ โอ้ผมไป ข้างพุ่น โอ้ข้างมีแต่กุ้งครับบัดนี้ โอ้ต้นส่วนแต่ว่ากุ้งทั้งนี้มึงเดียวพี่น้องเบิ่ง โอ้หัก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  อืมกุ้งไอ้ตัวเลยข้าง หลายครับปลาซิวน้อยเดียวหนึ่ง อ้าคือหมานอยู่เด้พี่น้องหมานอยู่ เดี๋ยวผมขอเที่ยวกันครับโอ้ยพี่เพิ่ง ปลาซิวติดแต่เมื่อคืนนี่คืนนี่เบิ่งตายเบิดเลย อ๋อบ่หมานกบก็ยังมีแนวเดี๋ยวไปกินข้าวเช้าอยู่ดอกครับ หมกแซ่บๆเลยนะครับบางที โอนโยนอยู่พี่น้องเอ้ย มันซุ่มมันติดโอ้แต่เสียดายเนาะเดี๋ยวพวกนี้ก็ใส่ตุ่มกบมาแรงครับ เออพี่น้องเอ้ย เครื่องทั้งซีหน่อยเลย คักดี โอ้หลายดีพี่น้องเอา สำหรับคลิป ใส่ตุยามตุ้มกบตุ่มปลาซิวตุ่มกุ้งก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับหมานอยู่ครับหมานอยู่ถึงสิบ่ได้กบก็ได้แนว แนวกินแสบเขาเมื่อกินอยู่ครับบางที โอ้ต้นส่วนครับ เอาขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเขามารับชมคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อืมเบิ่งเบิ่งเงีย เงียตุ่มกบมาแรงเลยนี่ โอ้